มะเขือเทศมาเสียบใส่ครับ นี่มะเขือเทศ มาเสียบใส่ตอมะเขือพวง นี่ผลงานที่เฮ็ดไว้แล้ว ว่าพอมาเสียบตอมะเขือพวงแล้ว มาเสียบตอมะเขือเทศก็สิเอามาถ่ายให้เบิ่ง นี่มะเขือพวงครับ ต้นตอมะเขือพวง ที่ไปถอนมาแล้วก็มาซ้ำไว้ ใส่ถุงดำซ้ำไว้ หันมานำ นี่คันสิหารสามเด้อครับเด้อ เพราะว่าสิใส่สองยอด อันนี้ก็ตัดถิ่มไปก่อนครับ เดี๋ยวให้มันแตกใหม่ ถุงพลาสติกเขาอยู่ใส่แม่ เอามาสวมนะ
อืม จัดแจงตัดหาครับ แล้วก็ปาด เป็นหลิ่มครับ แล้วก็เสียบลงไปครับ เสียบลงไป จัดแจงเบิ่งว่ากิ่งมันไปไขว้กันก็ถอดใหม่ใส่ใหม่ให้กิ่งมันทางออกจากกันครับ นี่คือเป็นการเสียบยอดมะเขือเทศใส่ต้นตอมะเขือพวงครับ ในเมื่อเสียบเสร็จแล้วก็หาพลาสติกมาครับ สีกมาสิ้นพอดีเหมาะสมครับ แล้วก็มามัดครับ เพื่อให้เนื้อเจริญของมันสนิทกัน ดึงให้แน่นเลยครับ แล้วมัดให้ดีเบิ่งให้คักๆมัดให้แน่นๆ ให้เนื้อเยื่อเจริญมันติดกัน ที่นี่ก็เอาเทปประปาเทปพันเกี่ยวนะครับ มาพันกันไว้ กันน้ำเข้าไปในบาดแผล ถ้าน้ำเข้าไปในบาดแผลมันก็จะเกิดเชื้อรา พันให้ดีเด้อครับเด้อ สังเกตให้ดี อย่าให้น้ำเข้าแผลได้ ถ้าน้ำเข้าแผลได้บ่ติดแน่นอนเลยครับ
ใส่เทปพันเกี่ยว
พอพันนี่ดีแล้วก็ยังสวมถุงพลาสติกอีกเด้อครับ
พันไว้ครับ
ขั้นตอนสุดท้าย
จึงได้เอาถุงสวมไว้ครับ
พอมัดแล้วที่นี่ก็ต้องหาถุงพลาสติกมาสวมไว้ครับ ถุงพลาสติกมาสวม ก็เขียน วันที่ ที่ เสียบยอด วันที่เดือน อีกประมาณยี่สิบวัน ก็มาเบิ่งครับ มันก็สิติดครับติดร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ งานตัวนี้เป็นงานที่ว่า บ่มีไผนิยมมาปลูกแบบนี้ดอกครับอันนี้คือเฮ็ดไว้ในรั้วบ้านเพื่อไว้กิน รากมะเขือพวงนี่มันอยู่ได้เป็นปีสองปีเฮาเอาเสียบ มะเขือเทศมาใส่นี่มันก็สิได้เก็บกิน แต่บ่ถึงสิเป็นเชิงพาณิชย์ดอกครับ แค่ว่าในรั้วบ้าน แต่ก็กันมัดกัน บ่ให้น้ำ โดนรอยแผลที่เสียบ แล้วก็กันบ่ให้กิ่งมันคายความชื้น ถ้าบ่สวมนี่ก็คือบ่เป็นนะครับเด้อ บ่ได้แน่นอนเลย ในท้ายคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทุกคนที่รับชมคลิป เสียบยอดมะเขือเทศใส่ตอมะเขือพวง ทุกๆคนครับผม